กองทัพอิสราเอลโจมตีอาคารหลังหนึ่งในเมืองชายแดนทางตอนใต้ของเลบานอนจนทำให้เกิดระเบิดรุนแรงสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับอาคารดังกล่าวท่ามกลางการระดมโจมตีอีกหลายพื้นที่ของเลบานอนรวมถึงกรุงเบรุต โดยอิสราเอลระบุว่าการโจมตีเหล่านี้เป็นปฏิบัติการเพื่อทำลายโครงสร้างพื้นฐานและขีดความสามารถของกลุ่มเฮซบอลลาห์ที่ยังคงดำเนินต่อไป ขณะที่ท้องฟ้าเหนือกรุงเบรุตยังคงพบเห็นเครื่องบินโดยสารหลายลำบินขึ้นเหนือท้องฟ้าท่ามกลางกลุ่มควันที่กระจายอยู่หลายพื้นที่ซึ่งเป็นผลจากการโจมตีของอิสราเอล ความเคลื่อนไหวเหล่านี้มีขึ้นหลังจากที่กองทัพอิสราเอลเปิดเผยว่าได้สังหารฮัสซาน นัสราลันผู้นำกลุ่มเฮซบอลลาห์ในระหว่างการโจมตีอาคารแห่งหนึ่งในพื้นที่ทางตอนใต้ของกรุงเบรุตซึ่งถูกใช้เป็นสำนักงานใหญ่ของกลุ่มติดอาวุธกลุ่มนี้ก่อนที่กลุ่มดังกล่าวจะออกมายืนยันคำกล่าวอ้างของอิสราเอล ด้านอายาตอลลาอาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านประณามการสังหารของกลุ่มผู้นำเฮซบอลลาพร้อมกับยกย่องนัสราลาที่วางแผนและต่อสู้เพื่อปกป้องชาวปาเลสไตน์ที่ถูกกดขี่มานานหลายสิบ
بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل کبیر و سید عزیز مقاومت در حالی شهید شد که
ปี ด้านสำนัก ข่าวรอยเตอร์สรายงานแหล่งข่าวว่าคา
سرگرم طراحی برای دفاع از مردم مقاومت بر پیکر فرسوده
เมเนอี ถูกพาตัวไป ยังสถานที่ปลอดภัยในอิหร่านแล้ว
و رو به زوال رژیم صهیونی
ท่ามกลางมาตรการ รักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด ยิ่งขึ้น
به حول و قوه الهی
หลังจากกรณีการเสีย ชีวิตของผู้นำ
و رو به زوال رژیم صهیونیستی کوبند.
กลุ่มเฮซบอลลา ด้านมาซุสเปเชสเคียนประธานาธิบดี
بسم الله الرحمن الرحیم.
อิหร่านกล่าวโทษสหรัฐ
اللهم صل کبیر و سید عزیز مقاومت در حالی شهید شد که
ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ ทำให้นัสราลาเสีย ชีวิต เนื่องจากสหรัฐได้
سرگرم طراحی برای دفاع از مردم مقاومت بر پیکر فرسوده و رو به زوال رژیم صهیونی
จัดหาอาวุธขั้นสูงให้กับอิสราเอล มาเป็นเวลานานแล้ว ขณะที่โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐ ใช้ โอกาสหลังมีผู้สื่อข่าวถามว่าการบุกรุกภาคพื้นดินเข้าไปในเลบานอนของอิสราเอลเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้หรือไม่
به حول و قوه الهی.
โดยผู้นำสหรัฐระบุเพียงว่าถึงเวลาที่ต้องหยุดยิงแล้ว